สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแก้เอวกางเกงนะครับจาก 36 นิ้ว ให้เหลือ 31 นิ้วนะครับ อันนี้ผมก็วัดนะครับวัดความยาวของเอวนะครับ ได้ 36 นิ้วนะครับ ก็จะแก้ลงเหลือ 31 นิ้วนะครับ ลด 5 นิ้วเลยนะครับก็เริ่มแรกก็ กลับหลังกางเกงมานะครับแล้วก็ ยึดกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางคือด้านตรงกลางของกางเกงนะครับแล้วก็ขีดออกมาด้านข้างซ้ายขวาอย่างละ 2.5 นิ้วนะครับ รวมเป็นก็ 5 นิ้วนะครับที่เราจะต้องตัดออกนะครับ ตรงจุดนี้จากนั้นเราก็เลาะขอบเอวออกนะครับเราได้ที่ขอบเอวออกประมาณ เลยจากเส้นที่ขีดไปประมาณ สัก 2-3 นิ้วก็ได้ครับเผื่อไว้เย็บครับ เลาะได้ทั้งขอบบนขอบล่างของเอวกางเกงเลยนะครับแล้วก็เลาะหูกางเกงออกด้วยนะครับ เมื่อเลาะเสร็จแล้วเราก็ จะทำการขีดเส้นแล้วก็เย็บนะครับจากด้านบนขอบเอวนะครับลงมาที่เป้านะครับ จากด้านบนขอบเอวก็ประมาณ 2.5 นิ้วนะครับเมื่อพับทบแล้วก็จะเหลือเย็บ 2.5 นิ้ว โดยการใช้ไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัดโค้งนะครับตีจากด้านบนลงมาที่เป้านะครับแล้วก็นำไปเย็บตามรอยที่ขีดเลยนะครับ 2-3 รอบก็ได้นะครับ เย็บจากขอบเอวด้านบนนะครับ ลงมาที่ เป้าด้านล่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเย็บเก็บ 5 นิ้วนะครับ เนื้อผ้าตรงช่วงด้านหลังก้นก็จะหายไปนะครับเพราะถูกเย็บเก็บเข้านะครับในการแก้ทรงเอวกางเกงก็สามารถแก้ได้2วิธีนะครับ เย็บเก็บด้านหลังก้นนะครับกับเย็บเก็บด้านข้างนะครับด้านข้างซ้ายและด้านขวานะครับแต่ผมเลือกใช้วิธีเก็บด้านหลังนะครับ พอเย็บเสร็จแล้วเราก็มาเช็ครอบเอวอีกครั้งนึงนะครับว่าได้31นิ้วไหมครับก็ใช้สายวัดวัดนะครับ วัดรอบเอวนะครับว่าได้31นิ้วหรือเปล่านะครับ ก็ติดกระดุมนะครับ ติดกระดุมที่เอวแล้วก็ใช้สายวัดนะครับ วัดเริ่มต้นจาก เม็ดกระดุมเลยนะครับ แล้วก็ไล่วนไปนะครับ จับผ้าดีๆครับจับให้ตึงนะครับแล้วก็จับสายวัดให้ตึงๆแล้วก็ใช้มือซ้าย จับไว้นะครับแล้วก็ลากสายวัดไป ลากสายวัดไปตามขอบเอวนะครับ มือซ้ายก็จับมือขวาก็ ลากสายวัดไปตามขอบเอวนะครับก็ได้31นิ้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ จากนั้นเราก็มาเลาะหูกางเกงออกนะครับหูกางเกงที่อยู่ตรงกลางออกนะครับแล้วก็เลาะได้นะครับเลาะได้ที่ขอบเอวนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างออกนะครับเพื่อพับทบเย็บเก็บขอบเอวนะครับเพราะว่าเราเย็บตัวกางเกงไปแล้วนะครับตรงด้านหลังของกางเกงเย็บเข้ากัน5นิ้วนะครับเย็บเข้าไป5นิ้วเราก็ต้องเย็บที่ขอบเอวเข้าไป5นิ้วด้วยครับ เมื่อเลาะเสร็จแล้วนะครับเราก็พลิกขอบเอวนะครับพลิกขอบผ้าด้านนอกไว้ด้านในนะครับ แล้วพับทบขอบผ้าในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วัดจากด้านปลายสุดของขอบผ้านะครับเข้ามา 2.5 นิ้วนะครับแล้วก็ใช้ชอล์กขีดนะครับ แล้วก็ขีดบนลงล่างนะครับ ขีดเพื่อที่จะเย็บนะครับแล้วก็นำไปเย็บตามรอยที่ขีดเลยนะครับ ตรงนี้เย็บรอบเดียวก็ได้นะครับเผื่อไม่พอนะครับอาจจะมีขาดมีเหลืออาจจะต้องแก้ใหม่ครับเสร็จแล้วก็ตัดด้ายทิ้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ผ้า ออกมาในลักษณะนี้นะครับ เราจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะยัดเก็บเข้าไปใน ขอบผ้าก็ได้นะครับ ผมก็เลือกที่จะยัดเก็บเข้าไปนะครับเพื่อว่า ในวันหลังอาจจะมีการแก้ให้มันหลวมขึ้น อาจจะใช้ผ้าตรงนี้มาแก้ได้นะครับถ้าตัดไปแล้วก็มันก็จะต้องเอาผ้ามาต่อใหม่นะครับก็ใช้วิธีทีนี้ครับแต่มันก็จะตุงๆหน่อยนะครับสำหรับขอบเอวเพราะว่าเนื้อผ้ามันเยอะนะครับ ก็ยัดให้เก็บให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เย็บเก็บ ทั้งขอบบนและขอบล่างนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ขนาดมัน เราเย็บแล้วมันขาดมันเกินเราก็สามารถแก้ได้นะครับให้พอดีแล้วก็เย็บเก็บใหม่ พอยัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเย็บที่ขอบเอวด้านล่างก่อนนะครับ เย็บขอบเอวด้านล่างยึดกับตัวกางเกงนะครับ ก็เย็บให้สุดเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเย็บแล้วมันเหลือหรือมันขาดยังไงก็สามารถที่จะ เลาะใหม่ได้นะครับเลาะใหม่แล้วก็ เก็บขอบเอวใหม่ได้ครับ เอาให้พอดีครับแล้วก็ค่อยเย็บเก็บที่ขอบเอวด้านล่างนะครับ เมื่อเย็บเก็บขอบเอวด้านล่างเสร็จแล้วก็ตัดด้ายออกนะครับ แล้วก็เย็บขอบด้านบนด้วยนะครับเย็บขอบเอวด้านบนด้วยแต่สำหรับใครที่นำมาแก้ลดเอวนะครับแต่ถ้าก้นเขาใหญ่ก็ไม่แนะนำให้แก้ที่ด้านหลังนะครับเพราะว่าถ้าแก้ที่ด้านหลังเนื้อผ้าตรงก้นก็จะหายไปนะครับพอเย็บขอบบนเสร็จแล้วก็มาตัดเก็บขี้ด้ายออกให้หมดนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ จะตุงๆหน่อยนะครับที่ขอบเอวเพราะว่ามีเศษผ้าที่เรายัดเก็บไว้นะครับ จากนั้นเราก็มาใช้สายวัดวัดขนาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะต้องได้ 31 นิ้วนะครับ ก็ได้ 31 นิ้วพอดีนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ